ตอนนี้นะครับรถด่วน75ผมกำลังจอดที่สถานีโคกสลุงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะผ่านอีกสะพานหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเห็นเป็นชานชาลาโล่งๆนะครับ แต่ในวันที่รถนำเที่ยวเขื่อนป่าสัก จะมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีการนัดแนะชาวบ้าน เอาสินค้าท้องถิ่นมาจำหน่ายนะครับ ใครที่มาที่รถนำเที่ยวก็เตรียมเงินรอไว้เลยครับ เพราะว่ารถจะจอดแค่ประมาณ10 นาทีเท่านั้น มีอาหารอร่อยๆหลายอย่างนะครับ ที่ผมเคยมาครั้งที่แล้ว เราจะมาอุดหนุนชาวบ้านกันนะครับ แล้วพอผ่านสถานีโคกสลุงไปนะครับ เราจะเจอ สะพานเลียบเขื่อนป่าสัก รถไฟลอยน้ำอีกสะพานหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านมารถนำเที่ยวนะครับ ท่านจะไม่ผ่านสะพานนี้นะฮะ แต่ท่านมาดูที่คลิปผมแทนแล้วกัน สะพานนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับ แต่ก็สวยงามเหมือนกัน สะพานนี้ไม่ยาวมากแต่ก็สวยงามไม่แพ้สะพานอื่นเลยครับ เราจะเห็นแนวสะพานอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ จะเป็นช่วงสั้นๆหลังจากของ Khoksalung มานะฮะ ก็อยู่ในแนวเขื่อนป่าสักเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าน้ำมากจริงๆนะครับ ท่วมขึ้นมาถึงพื้นที่ราบลุ่มเลย